โอเค อัดอยู่ใช่ไหมวะ โอเค ก็นะผมขอกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสนุกเทพกับผมสนุกเองนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้ผมจะไปเล่น map ที่มีชื่อว่า มันชื่อ The True Backroom ใช่ไหมรู้สึกใช่ วันนี้เราจะมาทำงานเล่น map ที่มีชื่อว่า The True Backroom แต่ถ้าถามว่าทำไมผมมาเปิดคลิปในแบบนี้พอดี ถ้าคุณเข้าแบบนั้นน่ะคือมันจะต้องสับตีนแตกเลยนะผมก็เลยต้องมาเปิดคลิปที่อีกแบบนึงโอเคแต่ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันใช่ครับผม fanart และก็คลิปคอลเลกขึ้นมา โอเคมันก็จะมีอยู่แค่นั้นแหละซึ่งก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าไปผมว่าผมเอาขวานด้วยดีกว่าน่าจะเป็นของดีโอเค โห โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันใน map The True Backroom แล้วนะครับผมนะซึ่งถ้าท่านผู้ชมคนไหนอ่ะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยได้ยินผ่านๆเกี่ยวกับ The Backroom คือตอนนี้มันแบบมันกำลังดังมากๆนะแล้วผมก็ ไปเจอคนเขาเล่นแบบนี้เขาก็เลยมาลองเล่นดู ซึ่งภารกิจของด่านเนี่ยเขาบอกว่าให้หาทางออก ใช่หาทางออกง่ายๆเลย ซึ่งไอ The Backroom เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่ไม่มีวันสิ้นสุดแล้วก็ คือมันจะเป็นห้องซ้ำๆกันอย่างนี้แบบเรื่อยๆอ่ะ โอ้โห ตกใจหมดแต่ทีนี้ผมงงอย่างนึงก็คือทำไมตัวละครเราเป็นอย่างนี้วะ <laughs> นี่คือทุกคนจะมีหน้าตาอย่างเงี้ยน่ากลัว น่ากลัวเกิน ย่า Enderman อ๋อตกใจเนอะตัวอะไร โอเค แอบร้อนนะเนี่ยเอาเพิ่มอย่างวะเอา เฮ้ยเชี่ย มึงอย่าทำงี้โอเคไหมกูตกใจ ช่วงนี้เล่นแต่เกมผีด้วยคลิปก็ดูแต่คลิปผี ร้อนจนหน้าจะเป็นผีตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรเคยมีเสียงแบบเสียงตือตลอดเวลา มันไม่ได้เสียงจากแบบจากในหูผมมันเป็นเสียงจากในเกมอ่ะ โอ้โห น่ากลัวกว่าแมปก็คนเนี่ยแหละอ้าว นั่นไง นั่นไงเริ่มมาก็หลงแล้ว แล้วมันคุยกันไม่ได้นะเกมนี้มันไม่มีให้พิมพ์ช่องแชทอะไรเลยอ่ะ มาเพื่อนไปกันไปกัน โหพวกนี้นี่มันเขาวงกตดีๆนี่เอง เฮ้ยทางนั้นเราทางนั้นตันเพื่อนมานี่ทางนั้นตัน มันจะมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมคือมีแค่เราใช่ไหมเนี่ย นั่นคือทางออกมันมีเหรอ คือตอนที่ผมไปดูมาเขาบอกว่า The Backroom มันไม่มีทางออกอ่ะ แต่เพื่อนถ้าเพื่อนไปมาก็คือแล้วก็หนีมาก็คือมันน่าจะไม่มีอะไรอ่ะ นี่ก็ตัน What the เพื่อน มาเพื่อนหน่อยดิขอร้องละมาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่มา เร็วเร็วมานี่เร็ว ไม่อยากไปคนเดียวอ่ะ เฮ้ย คืออะไรที่มันน่าวังเวงแบบกดดันอย่างเงี้ยเนี่ยสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลย ไหนเพื่อน ไม่บอกว่า เฮ้ย โอ้ นี่โคตรน่ากลัวคือมันไม่มีตัวอะไรแต่แบบ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมทางเป็นงี้เนี่ยเฮ้ยฮัลโหล ถ้าทางนี่อันนี้ใช่ทางออกไหม คอนเทนต์ เฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียง ไม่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 ผมได้ยินเสียงตัวเชี่ยเมื่อกี้ตัวเสียงอะไรวะ เฮ้ยไม่น่ากลัวจริง ไอ้เมื่อกี้น่ากลัวกว่าเยอะเลย เอ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ที่ใหม่ที่ใหม่ เอาไง โอเค ผมว่าทางออกอ่ะมันจะต้องไม่ใช่ประตูอ่ะ มันไม่ใช่ประตูแน่ๆทางออกอ่ะ มันไม่มีทางที่จะแบบเอ้ยขีดตรงนี้แบบเฮ้ยตรงนี้คือทางออกนะเว้ย ออกไปโง่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ ทำไมคนนั้นชื่อ RIP Fanta วะ เป็นอะไรกับแฟนต้าเพื่อน โอ้โห ไม่กล้าคอนเทนต์ก็ไม่เกิดนก ไม่กล้าคอนเทนต์ก็ไม่เกิดจำคำนี้ไว้ โอ้โห What the is this? เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปไม่ไปเอาก่อนไปขอเพิ่มแสงแป๊บ เอ๊ะ ไม่ช่วยอะไรเลย มันน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีนะขอร้องนะขอร้องนะ ขอร้องนะถ้ามีอยู่ตอนนี้ต่อยโทรศัพท์นะ โอเคไม่มีไม่มี โอ้ เห็นสีเหลืองเลยแบบนี้นึกถึงไอเด็กนั่นเลยว่ะ ใครจะไปนึกถึงว่าโหเด็กเวรนั่น มันจะมีจริงๆเหรอทางออกอ่ะมันจะมีจริงๆเหรอนี่คือคำถามอ่ะ มันไม่มีตัวอะไรนะแต่แบบมันไม่มีตัวอะไรอ่ะแต่ว่ามันมีแค่เราอ่ะแล้วก็ทางที่มันวกวนอย่างเงี้ย โอเค เอาจริงนะผู้เล่นน่ากลัวอีกดูหน้าดิ หน้าไม่น่าไว้ใจอย่างแรง ทางมืดมืดโล่งๆกว้างๆไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันนำเองโอเคเขานำไม่เอา เขาลืมใส่แสงเหรอหรือว่ามันเป็นเจ้ามันเป็นแบบมันเป็นความตั้งใจหรือเขาลืมใส่แสงวะ อะไรวะเนี่ยกล้องวงจรปิด นี่ใช่ไหมใช่ทางออกไหม ใช่ใช่ไหม อู้อ๋อนี่คือทางออก อ๋อเออจริงด้วยอ๋อผมจำได้แล้วก็คือ เมื่อกี้ตรงนี้มันเขียนว่ากำลังจะ teleport เราไปที่ด่านต่อไป ก็คือไอ้ The Backroom อ่ะมันไม่ได้มีแค่ด่าน พากูกลับไปด่านเมื่อกี้ได้ไหม เอออย่างน้อยทำงี้ได้เหรอวะ แต่ผมต้องยืนนิ่งๆเพื่อกดอ่ะมันไม่เหมือนในคอมอ่ะในคอมมันสามารถในนี้ได้ ไอ้เพื่อน เขา teleport ลงไปกลับไปด่านเมื่อกี้เหรอขอร้องอะไรเชี่ย คือถ้าทำอย่างเงี้ยชัดเจนอย่างหนึ่งคือมันจะต้องมีตัวอะไรแน่ๆอ่ะ สเตคือผมรู้สึกนะตอนที่ผมไปตามจำได้ของประวัติเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงตัวเชี่ยอะไรอย่ามายุ่งกู ไม่ใช่วันนี้และไม่ใช่พรุ่งนี้ เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย SCP เหรอ SCP ตัวอะไรเนี่ย Black Guy โอเคมันอยู่หลังผมมันอยู่หลังผม เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาอย่ามายุ่ง มาขอลายเซ็นกูไม่ให้หน้าตาอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้ว โคตรน่ากลัว เพื่อน เพื่อน <laughs> บอกฉันทีว่าทางนั้นคือทางออกอ่ะ ผมพูดยังไม่จบเลยนะว่าคือตามผมจำได้อะเขาบอกว่า The Backroom เนี่ยคือมันมีเป็นร้อยกว่าด่านอะตามประวัติที่ผมไปดูใน YouTube มา มันมีเป็นร้อยเลยอะแบบโคตรเยอะอะใครที่รู้ประวัติแบบชัดเจนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมไม่ค่อยแม่นเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เฮ้ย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 ผมได้ยินเสียงมันผมได้ยินเสียงตัวดำนะ ทำไมคนนี้ยืนนิ่งอะ หลอนแล้วเหรอ ทางนี้ทางตันหรือเปล่าไปทางไปทางไปทางนี้ทางตัน คือมันคุยอะไรกันไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อนเพื่อนมันยายาโอ้โหแล้วตีโคตรแรง ตีอย่างแรงเลยตีอย่างแรงเลย ผมไปแล้วผมไปแล้วให้เพื่อนรอให้เพื่อนรอโอเคโอเคโอเค ไม่ไหวแล้ว อย่าลืมนุกไม่กล้าคอนเทนต์ไม่เกิด <laughs> ไม่กล้าคอนเทนต์ไม่เกิด <laughs> ท่องเอาไว้ ไม่กล้าคอนเทนต์ไม่เกิด <laughs> ปล่อยกูไปเถอะ ต้องคอยฟังเสียงมันไว้อะ แต่ผมไม่อยากเปิดเสียงเต็มไงเสียงมันดือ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 อะไรไม่รู้อะ ขอเถอะขอผ่านด่านนี้แล้วผมขอจบคลิปเลย เราแวงเป็นโคตรเราแวงอะ เฮ้ยเสียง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  เปิดไฟนีออน หัวเราะกบเกลื่อนไปงั้นแหละ ปล่อยกูไป เฮ้ยใช่ไหมใช่ทางออกไหมตรงนั้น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  อะไรเนี่ย เวเลย มันหลอกมันหลอกให้ผมเดินมา ไม่ทางออกทางนั้นทางออกทางนั้นผมต้องไปทางนั้นได้ ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมเห็นแสงสีเขียวๆอ่ะมันต้องใช่แน่ๆทางออก โอเคทางนี้ทางนี้ มันอยู่ไหนเสียง เราแวงหมดเลยวันนี้ ไม่ใช่วันนี้เพื่อน เอาไฟนีออนแสบตาแบบ Dead by Daylight ไป ไม่เอาเดี๋ยวแสบตา ทางนี้แน่ๆลองไปดูดิ โอ้พากลับไป stage หนึ่งเหอะขอร้องอ่ะเอ้ย stage สอง stage ศูนย์ดิ ด่านแรกด่านสีเหลืองเมื่อกี้อ่ะเขาเรียกกันว่า stage ศูนย์นะไม่ใช่ stage หนึ่ง ขอเจอทางออกก็พอแล้วแค่นั้นแหละ ใช่ไหม ทางออกใช่ไหมขอร้องอ่ะ ทำไมใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ไม่เลย หลอนอะไรอย่างนี้มันมาทุกทางอ่ะ ไม่กล้าคอนเทนต์ไม่เกิด <laughs> ปล่อยกูไปเหอะปล่อยกูไป ไม่กล้าคอนเทนต์ไม่เกิดนบเชื่อฉัน เชื่อตัวเองไว้ ไม่เชื่อใครตอนเนี้ย กดส่องไฟยัดหน้าเอ้ย แล้วกลับทางไหนอะผมยังไม่ได้ผมมาไหนแล้ว ถ้าเรายังไม่ได้เสียงมันก็น่าจะไม่ได้ยินเสียงเราอะเออ น่าใช่เสียงมันไหม ขอเปิดเสียงเครื่องนะครับผมถ้าเสียงมันดังไปก็ขออภัยด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ผมลองฟังอะ ไม่อย่าหลอกตรงนี้ดิไอเกมนี่ ถ้าตายคือน่าจะต้องไปเริ่ม stage หนึ่งได้ stage ศูนย์เลยอะ ไม่กล้าคอนเทนต์ไม่เกิดครับผม แต่ใครก็ได้ช่วยตัวออกไปจากวนลูปนรกนี่ที่ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนมัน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 อยู่ไหน ไม่ผมกลับมาทางเดิมไม่ใช่นี่ทางออก มันอยู่ตรงนี้ โอเคไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เย้ รอด ใช้เวลา5 นาทีไอ้เชี่ย ยังหลอนเลยแบบนี้ เด็กสองโอเค อีกสักด่านไหม มีใครอยู่ในเซิร์ฟนี้บ้าง มียายอยู่คนเดียว They are undetectable. Long break. Stop them. หยุดพวกมัน ไม่ ไม่เอา ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาตัวอะไร มันเป็นตัวอะไรกูไม่รู้แต่อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาโอช้างดาวยัดปากเลยกูบอกเลย มันร้องไห้อยู่อะเสียงอะไม่เอา ไม่เอาอย่าหยุด ผมไม่เดินไปผมไม่เดินไปแน่ๆอะ โอเคโอเคปิดคลิปตรงนี้แม่งแล้วกัน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็เจอคลิปหน้า see you again later bye bye ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วออกเกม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 ละออกเกมละ bye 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 see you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 .